รับแจ้งเหตุฉุกเฉินค่ะ ค่ะ จะรีบไปค่ะ ถึงเวลาปฏิบัติงาน
ไม่ไกลน้ำมีที่งดงามบนดินแดน แม้ที่ดินน้อยนิดแต่ชีวิตยิ่งใหญ่ สุขใจผจญภัยกับพวกสหาย มากมายไร้ความทุกข์ใดๆ บางวันพลันมน แต่ไม่ต้องทนเนิ่นนาน เวลาที่ฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด ฟิโอนาเธอช่างแสนกล้าผจญไฟ พอลีใส่ใจในที่เกิดเหตุ ช่างสมเพชคาลามิตี้ที่มีปัญหา แต่ว่าตัวเขาเดินไม่ได้ระวัง พลังฮีโร่ของเมือง ทุกเรื่องไม่เคืองใจ
ปฏิบัติงาน
ไปเถอะฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด
คู่ซี้สี่ล้อพิทักษ์เมือง ตอนผู้ช่วยฮีโร่
ฮะ ฟิโอน่าดูดีๆ ที่ชั้นสองมีแมวต้องการความช่วยเหลือ
ฉันจัดการเอง
เยี่ยมมากฟิโอน่าแมวตัวนั้นอยู่ตรงไฟพอดี
เมียวเมียว
ทาบิดาบิดูทาบิดูบิดีทาบิดาบิดาบิดูว้าวว้าวนี่ฮีโร่ของเมืองเรานี่ โอ้เฮ้ย สงสัยจังว่าฉันควรจะทำยังไงถึงจะได้เป็นพวกเขา ฉันจะต้องตื่นตัวเตรียมพร้อมแล้วมองเท้าตัวเองว้าว ว้าว อ้าวอุ้ย เอาแย่แล้วไฟไหม้สวนดอกไม้ฉันจะต้องไปบอกพอลลี่กับฟิโอน่า ไม่เดี๋ยวฉันคิดว่าฉันจัดการเรื่องนี้ได้และทำให้พวกเขารู้ว่าฉันเป็นฮีโร่ได้เหมือนกัน อ้าวว้าว อ่ะโอ้ยจะโดด มา ว้าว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย น้ำมันแรงเกินไปเฮ้ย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 
พอลลี่ไปที่ท่อส่งน้ำกดมันลง
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย เอ้ยเอ้ยน้ำอีก
เกือบเกิดเรื่องใหญ่แล้วคารามิตี้โครไม่เป็นไรใช่ไหม
ใครฉันเหรอฉันแค่อยากจะช่วยเท่านั้นเองล่ะ ฮีโร่ทำแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
โอ้เธอจะดีมากเลยคาลามิตี้โคลบางทีการดับไฟอาจไม่เหมาะกับนายนะ
ไม่เหมาะกับฉันนะแล้วอะไรที่เหมาะ
ฉันคิดว่าเธอต้องหาเองนะคาลามิตี้โคล
ใครก็สามารถค้นหาความสามารถของตัวเองไปก่อนนะ
เฮ้ย
ฉันหาหนังเรื่องซุปเปอร์สเปโร่มาเป็นเดือนแล้วนะ
เอาฉันด้วยฉันชอบหนังเก่าๆฉันก็อยากเป็นฮีโร่เหมือนกันแต่ไม่มีใครอยากให้ฉันช่วยเลย
โอ้คารามิตี้โคลเมืองเรามีฮีโร่เต็มไปหมดได้แค่ต้องหาให้เจอว่านายเป็นฮีโร่แบบไหนอะนะ
ใช่ก็คงงั้น
แย่แล้วตึกไฟไหม้ไม่มีใครรู้แต่ฉันคือซุปเปอร์สเปโร่ฉันจะต้องดับไฟแต่ฉันต้องเก็บความลับไว้สุดยอด ไม่ต้องกลัวนะซุปเปอร์สเปโร่มาช่วยแล้ว
ว้าว
ดูนั่นสิซุปเปอร์สเปโร่
โอ้
ไม่ต้องห่วงเจ้าหนูนายปลอดภัยแล้วขอบคุณซุปเปอร์สเปโร่
ซุปเปอร์สเปโร่คุณคือฮีโร่ของฉัน
ยูฮู
แม่ฉันอยากให้เมืองเรามีฮีโร่เหมือนซุปเปอร์สเปโร่จัง
ใช่แล้วนี่แหละฮีโร่อย่างที่ฉันเป็นได้ซุปเปอร์ฮีโร่ไปกันนะ bye
หว่านเมล็ดเป็นงานหนักจริงๆฉันคงต้องพักสักหน่อยแล้ว ฮะ หยุดกินเมล็ดฉันสักที ไปเฮ้ยแบบนี้ก็ไม่ใช่สักทีสิ
ฉันคือผู้ช่วยฮีโร่และฉันก็มาเพื่อ ช่วยเหลือเมืองนี้และยอมรับความช่วยเหลือของฉันไม่ว่าต้องการหรือไม่ก็ตาม ผู้ช่วยฮีโร่กำลังคุกเข่าลงไปดูว่าเสียงอะไรหนอในท่อนี่ โอ้แย่แล้วแมวติดอยู่ในท่อไม่ต้องกลัวจะขนปุยผู้ช่วยฮีโร่มาแล้วไม่ว่านายอยากจะให้ฉันช่วยหรือไม่ก็ตาม เอาละเอาแมวเหมียวขึ้นมาด้วยถังนี่ดีกว่ามีแต่ซุปเปอร์ฮีโร่ฉลาดฉลาดเท่านั้นที่จะคิดแบบนี้ได้อะนะ ผู้ช่วยฮีโร่กำลังเอามันหย่อนลงไปในความมืดที่ลึกลับและ ดึงถังขึ้นมาอย่างง่ายดายที่สุด อืดอืดเจออืดเจอเฮ้ยต้องใช้ความแข็งแรงของซุปเปอร์กล้ามเนื้อ อะไรกันเนี่ยถังติดอะไรอย่างนั้นหรอเฮ้ยไม่ต้องห่วงผู้ช่วยฮีโร่จะใช้ความสามารถพิเศษในการดึงมันขึ้นมา ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาเอ้าไว้ เอา เงยเงยเงยแย่แล้วมาควรนี่มันจุดอ่อนของฉันนะ
เฮ้ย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 
ผู้ช่วยฮีโร่ดีใจที่เป็นประโยชน์ให้กับชาวเมืองนะ
เฮ้ยเฮ้ย
หน้ากากฉันต้องเก็บความลับเอาไว้ฉันต้องเก็บความลับเอาไว้
เอ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ หัวเขาคงไม่ได้ชนกับปั๊มน้ำหรอกนะ
ไม่อาจจะเป็นความคิดเฉพาะของเขาก็ได้กลับไปที่สถานีกัน
เฮ้ยในที่สุดนกจอมยุงก็นอนหลับอยู่บนต้นไม้ ตอนนี้ฉันก็น่าจะได้นอนบ้างนะ ฮะ เจ้าพวกหนู หยุดกินเมล็ดฉันสักทีโอ้ลูลูหายไปทุกทีเวลาฉันต้องการ ออกไปพ้นไปไปไปเดี๋ยวนี้เลย
ฮะผู้ช่วยฮีโร่มีความกล้าหาญที่จะเผชิญกับสิ่งอันตราย ผู้ช่วยฮีโร่มาถึงแล้วไม่ว่าเขาจะต้องการให้ช่วยหรือไม่ก็ตาม ผู้ช่วยฮีโร่ไปเอาน้ำมาจัดการกับไฟแล้วอันนี้ไงไอ้ เอา โอ้เอา ผู้ช่วยฮีโร่กำลังต่อสู้อยู่กับไฟ จื้ยแล้วทำให้เกิดไฟกองใหม่ขึ้นมาแล้วแย่แล้วควบคุมไฟไม่ได้แล้วด้วยนี่ก็คือจุดอ่อนของฉัน
สถานีฉุกเฉิน จริงเหรอ ไฟไหม้สวน พวกเธอควรรีบไปได้แล้วฮีโร่
ไปเร็วเข้าฟิโอน่าถึงเวลาปฏิบัติงาน
ถึงเวลาปฏิบัติงาน
ออกมาได้แล้วคารามิตี้โคลเรารู้ว่าเป็นนายนะ
นายรู้เหรอรู้ได้ไง
<laughs> คงมีนกในเมืองไม่กี่ตัวที่ใส่หมวกแบบนั้นคาลามิตี้โคล
เอ้าใช่ ฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย
ฟังนะเพื่อนขอบคุณที่ช่วยแต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมืออาชีพดีกว่ามะ
แต่ฉันแค่พยายามจะช่วยนะ
แมวอีกแล้วอยากรู้จังว่าเป็นของใคร
เฮ้ยฉันคิดว่าฉันจำได้ตอนที่มันตะกุยหน้าฉันน่ะแมวของทรอยแท็กเตอร์นี่
แย่จังเราต้องหาใครมาดูแลมันจนกว่าเราจะเอาไปคืนทรอยที่ฟาร์มพรุ่งนี้แต่ฮัชชื่อฉันแพ้ขนมัน
แล้วฉันชอบหมามากกว่าน่ะ
ฉันทำได้อันนี้เจ้าเหมียวคืนนี้ไปนอนกับฉันดีกว่าไหมแล้วจะพาไปส่งทรอยในวันพรุ่งนี้นะ
ขอบคุณคารามิตี้โครแบบนี้ช่วยได้มากเลย
ใช่ นายเป็นผู้ช่วยฮีโร่จริงจังเรื่องแมว
ผู้ช่วยฮีโร่จริงจัง ฉันรู้
<laughs>
ไปเดี๋ยวนี้นะไปไป ไป ไปไปเลยไป เย้โฮลูลูกลับมาแล้วคราวนี้ฉันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้อีกแล้วล่ะนะ อ๋อ ขอบคุณที่พาลูลูมาส่งนะคาราเมตี้โคลตอนนี้ฉันต้องหาวิธีจัดการกับนกพวกนั้นซะก่อน
เฮ้ยทรอยนกพวกเนี้ยใช้แค่หุ่นไล่กาก็พอแล้วอ่ะไหนลองเปลี่ยนชุดให้เขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
หา
อ่ะ ทาดา <laughs>
อย่างนี้นี่เองอ่ะขอบคุณคาราเมตี้โคลมันได้ผลช่วยได้มากจริงๆเลยล่ะ
มีใครสงสัยอีกไหมว่าคารามิตี้คอก็ช่วยได้นะ